สินค้าวันนี้ครับก็เป็น Ps Vita สองพัน นะครับ เป็นงานกล่องนะครับ ก็ตัวนี้ใครที่เคยดูก็อาจจะคุ้นๆหน่อยครับว่า เป็น สินค้าที่ลูกค้าซื้อไปแล้วให้ลูกนะครับ แต่ว่า ลูกเนี่ยไม่ไม่เล่นนะครับเขาก็เลยเอากลับมาขายให้ผมคืนนะครับ ก็ การใช้งานก็ปกติเหมือนเดิมทุกอย่างนะครับ เดี๋ยว เรามาดูกันว่ามีอะไรบ้างนะครับ ตัวนี้เป็นงานกล่องนะครับ เป็นสีชมพูดำนะครับ สีนี้ค่อนข้างที่จะ หายากแล้วก็เป็นรุ่น สองพัน ด้วยนะครับ อ่าเป็นรุ่นสลิมนะครับ ก็คือ บางแล้วก็ อ่าพกพาง่ายกว่ารุ่นพันนะครับ เป็นรุ่น Wi-Fi นะครับตัวนี้ก็มีกล่องนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะหายากนะครับ เป็นงานกล่อง อ่าก็มี เป็นพวกสาย อ่าซองใส่สายไฟนะครับ ก็ยังอยู่ โอเคนะครับ แล้วก็มี เคสนะครับ ตัวนี้เป็นเคส อ่า เคสสีดำนะครับ นี่ นี่ครับเคสสีดำ อ่า มีเคสสีดำให้นะครับ โอเค แล้วก็เป็นซองโฟมที่มากับเครื่องนะครับ ก็ยังอยู่ อ่าแล้วก็มีเป็นเคสใสนะครับ สภาพก็ปานกลางนะครับ มีฝุ่นบ้างเล็กน้อย โอเคนะครับ ก็เป็นพวก คู่มือนะครับอ่าคู่มือ โอเค แล้วก็มีเป็น ฟิล์มสำรองนะครับ อันนี้คนที่ซื้อไปก็ยังไม่ใช้ กลับมาเหมือนเดิมนะครับ ฟิล์มสำรอง แต่ว่าตัวเครื่องก็ติด ไปแล้วนะครับ ชุดหนึ่ง เมมแท้นะครับ สิบหกกิกอ่าซองยังอยู่นะ เมมแท้เลยนะครับ โอเค ในกล่องก็จะประมาณนี้นะครับ นี่ครับ อันนี้คือกล่องนะครับ โอเค แล้วก็จะมาดูที่ สายชาร์จนะครับ เป็นสายชาร์จแท้จากทางโซนี่เลย นะครับ สภาพสมบูรณ์นะครับ สภาพใหม่เลยนะครับ นี่ก็ ใช้งานได้ปกติเลยนะครับสำหรับสายชาร์จก็ ประมาณนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะมาดูที่ ตัวเครื่องนะครับแล้วก็มีกระเป๋า Air Foam ให้ด้วยนะครับ นี่ เป็นแบบนี้ครับ ไว้ใส่พกพาเล่นได้ โอเค ตัวเครื่องก็จะ ประมาณนี้นะครับ เนี่ยดูที่รอบๆตัวเครื่องก่อนแล้วกันนะครับ ด้านหน้ามี เป็นฟิล์มให้นะครับ นี่ก็ อาจจะมีรอยฝุ่นเล็กน้อยนะครับ แต่ว่าติดฟิล์มเรียบร้อยนะครับ ฟิล์มด้านหน้าแล้ว แล้วก็ ฟิล์มด้านหลังก็ติดแล้วนะครับ นี่ ตัว touchpad นี่ก็ใช้งานปกตินะครับมาดูรอบเครื่องก่อนนะครับ ด้านหน้าก็เป็น สีดำนะครับ เป็น no back อ่านี่ครับ ปุ่ม ต้องขออภัยที่มันไม่ค่อยโฟกัสนะมันเป็นสีดำปุ่มใช้งานปกตินะครับอนาล็อกซ้ายขวา สวยนะครับดูนะครับมีตำหนิแค่ พวกฝุ่นเท่านั้นนะครับไม่มีรอยตกกระทบกระแทกแต่อย่างใดครับด้านล่างมีเป็นช่อง พอร์ตชาร์จหูฟังนะ serial อันนี้เป็นช่องใส่เมมนะครับนี่ผมใส่ไว้เรียบร้อยแล้ว เป็นสิบหกจิกนะครับของแท้นะครับ เมมนี้ก็จะตกอยู่ที่ แปดเก้าร้อยนะครับเมมแท้โอเค แล้วก็ตรงนี้เป็นช่องใส่ แผ่นเกมนะครับ ช่องใส่แผ่นเกมนะครับ ด้านบนก็จะมีปุ่มเป็นปุ่ม power นะครับตัวนี้นะไฟแสดงสถานะต่างๆ เพิ่มเสียงลดเสียงนะครับแล้วก็ปุ่ม อาร์ แอล ตัว touchpad ตัวนี้ก็จะเป็นเอ่อ อาร์ สอง แอล สอง นะครับใช้งานได้ปกตินะครับ อ่าแล้วก็เป็นกล้องหลังนะครับ กล้องหน้าอยู่ตรงนี้ ประมาณนี้ครับ ให้ดูด้านหลังชัดๆแล้วกัน มีสภาพก็ สวยนะครับมีเป็นรอยขนแมวบ้างเล็กน้อยแต่ว่ารอยขูดหนักๆนี่ไม่ไม่มีให้เห็นนะครับ ใครที่อยากดูสภาพเพิ่มเติมก็ inbox เข้ามาถามได้ครับ ก็ในวิดีโอมันอาจจะไม่ชัดเท่าไหร่เพราะมันมีแสงสะท้อน ใครที่อยากดูเพิ่มก็ ถามเข้ามาที่แฟนเพจได้นะผมสะดวกถ่ายให้ดูทุก ตอนที่เครื่องอยู่กับผม <laughs> ถ้าผมอยู่ข้างนอกก็ไม่ได้ถ่ายให้ดูโอเคเดี๋ยวเราลองมา เปิดเครื่องนะครับ อ่านี่ครับ การทัชสกรีนเนี่ยลื่นไหลทุกอย่างนะครับนี่ ให้ผมให้ดูเฟิร์มแวร์ก่อนนะ อ่าเฟิร์มแวร์ตัวตัวนี้แปลงแล้วนะครับคือต่อ Wi-Fi เราสามารถโหลดเกมได้แบบ อ่าเต็มที่เลยนะครับ จนกระทั่งเครื่องเมมเต็มนะครับ อ่านี่ครับ System จะเป็น สามจุดหกห้า นะครับแปลงแล้ว Memory อ่า Memory สิบหกจิกนะครับพอ เรา format หรือว่าเปิดใช้งานจริงมันจะได้สิบสี่จิกนะครับตัวนี้ Free Space จะว่างอยู่ที่ประมาณหนึ่ง หนึ่งกิกกว่าๆนะครับ อ่า Memory Card โอเคก็ประมาณนี้ อ่า ทีนี้เดี๋ยวมาดูที่ อ่า โปรแกรมแปลงนะครับตัวนี้อ่าเดี๋ยวให้ดูที่ Wi-Fi ก่อนนะครับลืม โอเคตัวนี้ผมต่อ Wi-Fi ไปเรียบร้อยนะครับจะเป็น Wi-Fi ที่บ้านผมเอง โอเคครับวันนี้เชื่อม Wi-Fi เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูที่ โปรแกรมโหลดเกมนะครับ วิธีโหลดก็ง่ายๆครับคือเราเข้าไปต่อ Wi-Fi จาก Setting เมื่อกี้ใช่ไหมแล้วก็มาที่โปรแกรม พี เค จี เจ ตัวนี้นะครับกดเข้าไปเลย นี่ครับ ก็รอสักครู่นะครับมาโอเคมาแล้ว นี่ก็เป็นรายรายชื่อเกมทั้งหมดที่เราสามารถดาวน์โหลดได้นะครับ แล้ววิธีดู พื้นที่ว่างของตัวเครื่องจะอยู่มุมขวาล่างนะครับอ่านี่คือฟรี หนึ่งจุดหนึ่งสาม จิก อ่าแล้วเราต้องการจะโหลดเกมอะไรนะครับแล้วก็มาดูขนาด ความจำของขนาดความขนาดของเกมนั่นแหละนะครับนี่ตัว M ก็คือ เมกนะครับถ้าเป็นจิกนี่ก็คือ กิกะไบต์นะครับก็ดูว่าเมมเราเหลือเท่าไหร่แล้ว เราจะโหลดเกมได้ไหมครับแต่ละเกมมันก็จะมีโซนบอกนะครับ นี่จะมี ยู เอส เอ เจ พี เอ็น ก็คือ Japan นะ ยู เอส เอ ก็เป็นอเมริกาเนาะ อี ยู อาร์ ก็เป็นโซนประมาณพวกโซนอังกฤษอะไรอย่างงี้ครับ ก็แนะนำให้โหลดเป็น ยู เอส เอ มานะครับจะได้เป็นภาษาอังกฤษ นะครับ วิธีการโหลดเราก็กด กด O หนึ่งครั้งนะครับไปที่เกมเราต้องการที่จะโหลดนะครับเรากด กด O หนึ่งครั้งเสร็จปุ๊บ เราก็กด install เกมตัวนี้ครับแล้วก็กด O อ่าใครที่สงสัยก็สามารถสอบถามผมมาได้ครับถ้าโหลดให้ดูมันก็จะใช้ เวลาค่อนข้างนานนะครับแล้วก็ สถานะแบตเตอรี่นะครับจะอยู่ที่มุม มุมขวาบนตรงนี้นะครับตอนนี้แบตเตอรี่ เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับโอเคอันนี้คือโปรแกรมโหลดเกมนะครับ อืมตอนนี้ก็มี เกมอยู่อ่าเจ็ดเกมนะมี Asphalt FIFA Metal Slug นะครับแล้วก็เป็น Most Wanted God of War นะครับ Dragon Ball Z แล้วก็มี One Piece นะครับโอเคเดี๋ยวผมจะลองเล่นเป็น Asphalt แล้วกันนะครับให้เพื่อนๆดูเป็นการเทสไปในตัว นะครับ นะครับเสียงชัดเจนนะครับ ปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียงใช้งานได้ปกติเลย ตัวเครื่องรุ่น สองพัน มันจะเบากว่า รุ่นพันเยอะพอสมควรนะครับเล่นแบบ เราถือพกพาเนี่ยเรารู้สึกไม่เมื่อยเหมือนรุ่นพันนะครับก็เป็น ข้อดีของตัว สองพัน นะครับ โอเค การใช้งานลื่นไหลนะครับปกติเลย เราไปเล่นในแบบชิวๆนะครับ ได้เป็นงานกล่องด้วยก็ถือว่าหายากนะครับผมว่า สายชาร์จแท้งานกล่องเมมแท้ด้วยนะครับ ใครที่กำลังหาเครื่อง Vita สองพัน อยู่ ผมว่าเครื่องนี้ ดีเลย นะครับ ได้สีแบบ limited ด้วยนะครับ โอเคเดี๋ยวรอโหลดสักครู่ มาแล้วนะครับ ดูพวกอนาล็อกอะไรอย่างนี้ด้วยนะครับ ใช้งานปกติทุกอย่างนะครับ นะครับอนาล็อก ซ้ายขวาปกติเลยหรือเราใช้ D-pad ก็ได้นะครับ ในการควบคุมเกมนี้ ในจอนะครับ โอเคครับก็ใช้งานปกติลื่นไหลเลย ครับไม่มี สะดุดแหลกหรือว่าค้างขณะเล่นเกมแต่อย่างใดนะครับ โอเคครับก็จะ ประมาณนี้ครับสำหรับเจ้า Vita เครื่องนี้นะครับก็ใช้งาน ลื่นไหลเลย นะครับ แปลงแล้วด้วยที่สำคัญนะครับเฉพาะค่าแปลงก็ หลายร้อยแล้วนะครับโอเคก็ใครที่สนใจเครื่องนี้ครับก็ติดต่อมาที่ แฟนเพจของเรานะครับ JBOsXTech นะครับติดต่อเข้ามาเลยอยากดูภาพเพิ่มเติมอยากดูสอบถามเกมนั้นเกมนี้ก็ถามเข้ามาได้นะครับยินดีตอบทุกคำถามนะครับสำหรับวันนี้ก็ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้พวกเราด้วยนะครับจะได้มีกำลังใจในการหาเกมใหม่ๆมาขายอีกนะครับสำหรับวันนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนครับสวัสดีครับ